โรงเรียนจัตุรัสวิทยาคารตั้งอยู่เลขที่ 304 หมู่ 12 ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ปัจจุบันมีนักเรียนรวม 1,374 คน บริหารงานโดยนายอมรชัยวิเชียร ผู้อำนวยการโรงเรียนแบ่งการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงาน นำโดย นางสาวนิชากรนววรพันธ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มบริหารการเงินและงบประมาณ นายณัฐวัฒน์คลาดโรค รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และนางสาวปวีนุชเมฆฉาย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป การจัดการศึกษาของโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคารในปัจจุบัน ใช้รูปแบบการบริหารจัดการเข้ามาดำเนินการด้วยรูปแบบกระเจียวโมเดล โดยประสานกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ภายใต้นโยบาย ปลูกฝัง ปรับปรุง ปั้นแต่ง โรงเรียนได้ดำเนินงานโดยสนองต่อนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ และได้ดำเนินงานจนบังเกิดผลการดำเนินงานตามกลุ่มงานดังนี้ โรงเรียนดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนได้ดำเนินการออกแบบและพัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะบนความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนหรือพหุปัญญา ส่งเสริมผู้เรียนเติมเต็มตามศักยภาพอย่างรอบด้าน ตามความถนัดและความสนใจ โดยการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยให้นักเรียนทุกคนเข้าใช้งานระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อคัดกรองความสามารถพิเศษ บนฐานพหุปัญญาของนักเรียนรายบุคคล และโรงเรียนได้นำผลการสำรวจมาใช้เป็นสารสนเทศ ในการออกแบบแนวทางการพัฒนาผู้เรียนตามแนวคิดพหุปัญญา โรงเรียนได้ปฏิบัติตามจุดเน้นและนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 ในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เป็นวิถีชีวิตประจำวันในโรงเรียน ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning เพื่อให้นักเรียนรู้จักรากเหง้า เข้าใจเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นและประเทศชาติในแง่มุมต่างๆ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ วิพากษ์เชิงประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและเห็นบทเรียนจากอดีต เห็นคุณค่าของอดีตที่ต่อยอดสู่อนาคต ในมิติเศรษฐกิจสังคมและหน้าที่พลเมืองได้ โรงเรียนได้ดำเนินการสอนรายวิชาหน้าที่พลเมือง โดยบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในรายวิชาดังกล่าวของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อีกทั้งเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ผ่านการดำเนินโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียน โดยมีครูที่ปรึกษาห้องเรียนเป็นคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมด้วยระบบ PISA Online Style Testing โดยโรงเรียนได้จัดให้มีการทดลองเข้าระบบเพื่อทดสอบก่อนการทดสอบจริง เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับระบบ และการเตรียมความพร้อมด้วยแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหา ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า นักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 233 คน ได้รับการพัฒนา 104 คน คิดเป็นร้อยละ 44.64 โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อเป็นการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET อันได้แก่ กิจกรรมชุมนุมวิชาการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 เพื่อสร้างประสบการณ์เพิ่มเติมให้กับนักเรียน กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ร่วมกับหน่วยงานภายนอก ทั้งกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดชัยภูมิสู่ความเป็นเลิศ ติวสู่มหาวิทยาลัย และกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์นักเรียน โครงการสานฝันปั่นความรู้ ยกระดับความรู้และพัฒนาการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยบริษัท True Corporation จำกัด ร่วมกับสถาบันกวดวิชา Diamond Brain Tutor รวมถึงการสร้างความคุ้นเคยให้กับนักเรียนด้วยการทำแบบทดสอบ O-NET ปีการศึกษาย้อนหลัง โรงเรียนมีการขับเคลื่อนเตรียมความพร้อมรับการประเมินระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ PISA Online Style Testing และการทดสอบความรู้เคมีนานาชาติระดับมัธยมศึกษา หรือ International Chemistry Quiz โรงเรียนดำเนินการเฝ้าระวังและลดปัญหาของผู้เรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่าน โดยการมอบหมายให้ครูผู้สอนดำเนินการสอนซ่อมเสริม จัดกิจกรรมตลาดนัดวิชาการ แก้ไขผลการเรียนศูนย์รมผและมศของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จัดประชุมผู้ปกครองของนักเรียนที่มีเวลาเรียนไม่ครบ80%และประชุมผู้ปกครองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ที่มีผลการเรียนศูนย์รมผมศเพื่อให้นักเรียนได้จบการศึกษาทันเวลา โรงเรียนดำเนินการรายงานผลการเรียนเฉลี่ยสะสมตามระบบเป็นปัจจุบัน โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาคลังสื่อการจัดการเรียนรู้ โดยได้มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน Google Sites ในรายวิชาต่างๆ และโรงเรียนได้มีการขับเคลื่อนการใช้งานระบบ OBIC Content Center โดยมีตัวแทนครูเข้ารับการอบรมตามโครงการ และได้อบรมขยายผลสู่คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน ทั้งการเข้าใช้งานสื่อและการสร้างสื่อ โรงเรียนได้ดำเนินการนิเทศติดตามและประเมินผลตามกลุ่มบริหารงานของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรับการนิเทศติดตามและประเมินผล ระบบการบริหารจัดการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาปี 2565 ดำเนินการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พร้อมทั้งดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบตามมาตรฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการกำหนดโครงการกิจกรรม และระบุแหล่งที่มาของเงินในแผนปฏิบัติการ มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์แผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการลงในเว็บไซต์ของโรงเรียน การรับเงินรายได้สถานศึกษา มีการออกใบเสร็จรับเงินในนามสถานศึกษาทุกครั้ง การจัดเก็บเงินบำรุงการศึกษาเป็นไปตามระเบียบ มีการระดมทรัพยากรของสถานศึกษา สถานศึกษามีการใช้จ่ายเงินรายได้สถานศึกษา สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่กำหนด รวมถึงมีการจัดทำเอกสารบัญชีควบคุม การรับและจ่ายเงินอย่างถูกต้องครบถ้วน โรงเรียนได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลตามระบบจัดเก็บข้อมูลรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ โดยครูผู้ได้รับรางวัลให้ข้อมูลผ่าน Google Form ส่งต่อไปยังครูผู้รับผิดชอบเพื่อบันทึกข้อมูลในระบบ โรงเรียนได้ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ โดยมีการบันทึกข้อมูลเป็นรายบุคคล เพื่อจัดทำเป็นสารสนเทศนักเรียน การบันทึกเยี่ยมบ้านนักเรียนในที่ปรึกษาครบ 100% ในแต่ละช่วงชั้น การบันทึกคะแนนความประพฤติและคะแนนความดี การมาเรียนในแต่ละวัน การเข้าเรียนในแต่ละคาบเรียน ครูนักเรียน ผู้ปกครองและผู้บริหาร สามารถเข้าตรวจสอบพฤติกรรมของนักเรียนได้ ทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ครูที่ปรึกษาชั้นเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียนโดยจัดทำ SDQ EQ ข้อมูลกลุ่มพิเศษ ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนออนไลน์ โดยคุณครูที่ปรึกษาจะติดตามนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง และนักเรียนกลุ่มมีปัญหาอย่างใกล้ชิด เพื่อกำกับดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาด้วยการมอบหมายให้ครูที่ปรึกษาชั้นเรียน จัดทำแบบบันทึกโฮมรูม โดยครูที่ปรึกษาจะได้พบปะพูดคุยกับนักเรียนในทุกเช้าก่อนเข้าเรียนในคาบแรก การบันทึกการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง มีการบันทึกการส่งเสริมนักเรียนตามศักยภาพและความถนัดของนักเรียน อันได้แก่การเข้าร่วมการแข่งขันทั้งด้านวิชาการ ดนตรีศิลปะและกีฬาเป็นต้น โรงเรียนได้ดำเนินการบันทึกการช่วยเหลือนักเรียน บันทึกการให้คำปรึกษา บันทึกการสื่อสารกับผู้ปกครอง และบันทึกการแก้ไขพฤติกรรม โดยมีครูที่ปรึกษา งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานกิจการนักเรียน และงานแนะแนว ประสานความร่วมมือในการป้องกันและช่วยเหลือแก้ไขได้แก่ การอบรมให้ความรู้นักเรียนด้านกฎหมายเบื้องต้น วินัยจราจรให้แก่นักเรียน โดยประสานความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ การป้องกันช่วยเหลือปัญหาทางด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต การบำบัดสารเสพติด สุขอนามัย รวมไปถึงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้แก่นักเรียน โดยประสานขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและโรงพยาบาล โรงเรียนได้ดำเนินการบันทึกการส่งต่อ รายงานแจ้งผลการช่วยเหลือนักเรียน และสรุปผลการส่งต่อนักเรียนอันได้แก่ การเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอบรมให้ความรู้ถึงอันตราย โทษที่เกิดกับร่างกาย ผู้เสพ และโทษทางกฎหมาย และส่งต่อคลินิกฟ้าใส รวมถึงการสร้างเจตคติเชิงบวกในการดำเนินชีวิต และการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคม และมีการกำกับติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงร่วมกันอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง ทั้งงานกิจการนักเรียน ครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง โรงเรียนดำเนินการด้านความปลอดภัยและแผนเผชิญเหตุตามมาตรฐานของสถานศึกษาปลอดภัยอย่างเข้มข้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น 2 ปีติดต่อกัน จากข้อมูลดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคาร เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพครบถ้วน มีความพร้อมที่จะดูแลนักเรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการและความปลอดภัยในโรงเรียน ตลอดไปจนถึงการส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพ เพื่อเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพและมีคุณค่าสืบไป